ผมย้ำอีกครั้งว่า COVID-19 เนี่ย 80% ไม่มีอาการหรืออาการน้อย มีที่หนักๆมากๆอยู่ประมาณ 20% นั่นแหละ ไอ้หนักสุดๆไปประมาณ 5% นั่นก็ไปเรื่องนึงแต่ต้องการให้รู้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่มี COVID-19 อยู่ในตัว จนถึงณวันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวในหลากหลายประเทศจะจัดแบ่งคนในประเทศออกเป็น 5 กลุ่มใหญ่ๆ อันนี้พูดถึงในกรณีเกิดวิกฤตโควิดในประเทศนั้นๆ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มที่พิสูจน์แล้วว่าเป็น COVID-19 กลุ่มพวกนี้จะต้องพิสูจน์โดยในห้องปฏิบัติการ ณ วันนี้ยังเป็น gold standard หรือเป็นการตรวจสอบมาตรฐานหลักคือการทำการศึกษาดูระดับพันธุกรรมของตัวไวรัสที่เรียกว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า RT-PCR ผมให้ข้อมูลนิดนึงนะครับว่าน้ำยาในการตรวจเนี่ยเราไม่ได้มีล้นหลามมากนะครับเรามีอยู่ในระดับหนึ่งถึงณวันนี้หลายๆโรงเรียนแพทย์ในประเทศไทยรวมทั้งกรมวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขก็ผลิตน้ำยานี้ได้แล้วเราก็ใช้มันในการตรวจแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าจะตรวจทั้งประเทศหมดน้ำยานี้ไม่เพียงพอแน่นอนเพราะฉะนั้นมันมีกระบวนการว่าเมื่อไหร่ควรตรวจเมื่อไหร่ยังไม่จำเป็นต้องตรวจ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่สงสัยว่าน่าจะเป็นแต่ผลการตรวจยังไม่เจอการตรวจที่เรียกว่า RT-PCR ยังไม่เจอเช่นมีอาการของระบบทางเดินหายใจอาจจะมีประวัติมาจากพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งณวันนี้กลุ่มเสี่ยงมันกระจัดกระจายไปหมดแล้วกลุ่มแบบนี้เราต้องเข้าใจหลักความจริงไว้ว่าการทำสวอปที่เรียกว่า nasopharyngeal swab คือการป้ายบริเวณด้านหลังจมูกเพื่อกลับมาดูว่ามันจะมีไวรัสเหล่านี้อยู่หรือเปล่าเนี่ยโดยเฉพาะใน 48 ชั่วโมงแรกเราอาจจะไม่เจอเพราะฉะนั้นการไม่เจอไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีแน่นอนอย่าไปคิดแบบนั้นเพียงแต่ บอกว่าแลบไม่เจอในเวลานั้นแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่สงสัยกลุ่มพวกนี้เราดูแลอีกแบบหนึ่ง กลุ่มที่3คือกลุ่มที่ ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับคนที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นแต่ตัวเขายังไม่เป็นเราจะต้องติดตามดูเหมือนกันเพราะกลุ่มเหล่านี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาได้เชื้อมาหรือไม่ได้เชื้อมาแต่เป็นกลุ่มที่ยังไม่มีอาการอะไรเราเรียกกันว่าการทำควอรันทีนที่ให้ไปอยู่กับบ้าน 14 วันติดตามดูเฉยๆไม่จำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาล กลุ่มที่ 4 คือเป็นกลุ่มที่ไม่รู้อะไรเลยคนไทยในประเทศนี้ส่วนใหญ่จำนวนไม่น้อยคือก็ไม่มีอาการอะไรไม่ได้ไปพื้นที่กลุ่มเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้มาตรวจอะไรกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มเยอะกลุ่มพวกนี้ในสังคมจริงๆเราก็ตอบไม่ได้นะครับว่าในสังคมจริงๆแล้วเนี่ยมีคนที่มีโควิดบวกอยู่ในพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าสมมติมีจริงคนเหล่านี้ก็อาจจะเดินออกไปแพร่เชื้อไปที่ไหนก็ได้เพราะคนเหล่านี้ไม่มีอาการผมย้ำอีกครั้งว่า COVID-19 เนี่ย 80% ไม่มีอาการหรืออาการน้อย มีที่หนักๆมากๆอยู่ประมาณ 20% นั่นแหละไอ้หนักสุดๆไปประมาณ 5% นั่นก็ไปเรื่องนึงแต่ต้องการให้รู้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่มี COVID-19 อยู่ในตัวแล้วก็เดินไปเดินมาโดยที่ตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจแพร่เชื้อแต่เพราะความไม่รู้ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เป็น COVID-19 แล้วก็รอดชีวิตหายกลุ่มเหล่านี้จะมีภูมิต้านทานขึ้นและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในเวลานี้ภูมิต้านทานในตัวเขาจะช่วยป้องกันเขาอยู่ระยะเวลาหนึ่งกลุ่มเหล่านี้จะกลายเป็นกองทัพที่สำคัญต่อไปในอนาคตไม่มีใครรู้อุปกรณ์ต่างๆที่เราช่วยป้องกันแพทย์พยาบาลบุคลากรด้านสุขภาพมันหมดแล้วคนเหล่านี้อาจจะกลายเป็นกองทัพที่สำคัญเพราะคนเหล่านี้ไม่ต้องกลัวการติดเชื้อเพราะเขามีภูมิคุ้มกันแล้วอันนี้เป็นเรื่องของอนาคต วิธีทางเดียวที่จะแก้ได้คือต้องปรับยุทธศาสตร์ใหม่คือไปลดจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามาให้ได้เพราะถ้าเมื่อไหร่จำนวนผู้ป่วยที่เข้ามาน้อยลง ไอ้สิ่งที่เราเปลี่ยนเวลานี้ก็อาจจะเริ่มพอคนหนักๆก็อาจจะน้อยลงพอผู้ป่วยหนักแล้วอาจจะเริ่มรับได้มากขึ้นคิดว่ายุทธศาสตร์เวลานี้สำคัญที่สุดคือการลดจำนวนคนไข้ให้ลดลงให้ได้ และการลดลงนี่แหละการทำหน้าที่อันนี้เป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลอย่างเดียวไม่ใช่หน้าที่ของผู้บริหารจังหวัดอย่างเดียวไม่ใช่หน้าที่ของแพทย์พยาบาลหรือบุคลากรด้านสุขภาพอย่างเดียวเป็นหน้าที่คนไทยทั้งประเทศ